นะครับ นี่ ครับสวัสดีครับวันนี้อยู่กับ โอ้ยเชฟเปียกครับผม นี่ครับผม วันนี้ได้กะเพราหยังก็เชฟ กะเพราเนื้อเนาะกะเพราเนื้อครับผม มาใส่ บ่ได้เอาขาเฮือนบ่กะเพราเอ้ยขาเฮือนก็มี กินมาล่ะ อันนี้เป็นเนื้อส่วนใดช่าง
เนื้อนอก
เนื้อนอก
กินบ่ได้ง่ายเด้
เนื้อจากไส เนื้อนี่ ร้านได้นี่
แป๊บเนื้อ
เขาให้ค่ารีวิวเลยวะ <laughs>
ได้ อยู่เทละโล2 โล
ร้านปอมแปมเนื้อสดนะครับ เปลี่ยนมือแล้วบ่นี่ ช่างตั้มนะครับเปลี่ยนมือเป็นช่างตั้มแล้วนะฮะ น้ำมันหอย สีขาวแต่เป็นสีดำ ผงชูรส โอ้รสดี และแป้งนัว ใส่บนหันหมดไปยังอย่างนี้
น้ำตาลครับ
น้ำตาลบอกโอ้ว่าแต่แป้งนัว ไฟแดงเตาถ่านนะผัดเตาถ่านนี่เฮียถิ่มซะเนาะ พริกหยวกครับผม นี่
อย่าตาเอา ผัดกะเพราไฟแดงก่อน เอิดเอิดเฮ้ย
เจ้า
นี่มันไม่กินไฮโลเด้อ
พริกไทย
นี่โมแมนได้ เดี๋ยวไปเฮ็ดงานที่เลย
<laughs>
ไข่กับเขายังบ่มีย่างไข่7หน่วยเฮ็ดกับเขา4อย่าง
เอ้าใส่น้ำแข็งอีกเว้ย
รับน้ำแข็ง
ห่วย
มาได้น้ำแข็ง
ครับ
มันก็แปลกๆดับ
ฮะ โอ้ย
<coughs> พอโอ้สุดยอดเลยดิ <laughs>
ขนมอะไรน่าเบื่อบ่ได้กิน ขนมไอ้ ปากทะเลทำเล
เออ
เคาะกระทะเคาะกระทะแล้วเฮ้ย
<laughs>
มองเล่งมองเล่งมองเล่งกันทีละเออ ไข่
น้ำมันขวดเจ้าบาท
ทอดไข่ไฟแรงครับผม
จะ60 กว่า
เกือบ70แล้ว เป็นทอด
เออ 70แล้ว72 บาท
ไข่เจียวนะครับ คนใดที่ได้เจียวจะเป็นคนเดียวที่ได้ใจนะฮะ
ไง
งุ้ย เฮ้ย กันที่หนึ่งละ
เฮ้ยยกไข่โชว์
เออสิขวม เอาขวมเนี่ยมันยังคนสิเบิ่งหลาย เฮ็ดดีๆคนบ่ค่อยเบิ่ง
ตามมันรวม
ขวมเหมือนกันเลยน้ำมันเฮียใส่น่ะแข้งจังซั่นน่ะ
ไอ้ตามันจะมาส่ง
โน่น เออ ดี
ไหนกะ
เออ
เพื่อนเนี่ยลงข้าวเดียวไหม
อืม ปั๊บลง นี่
สีสันสวยงาม
เหลืองทองก็เหลืองทอง
เหลืองขมิ้น
เออ อืม
ว่าตรงนี้คนไปร้อยปักตะไคร้แท้แล้วมัน
เออเนาะ ฝนตกเหรอ ไปเปียกเนี่ยไปปักไข่ เว้ย
เดี๋ยวถ้าฝนตกก็ พายุโซนร้อนอะไรที่บ่เคยมีในประเทศไทยมาเลย
โอ้ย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 
มันยากอะไร
โอ้ย คือหลุดน้ำเด้เนาะ
ไปแล้วไป
อีกทีนึงอีกทีนึง
อย่างนี้
เอ้
ปั๊บ
ย
ยากอะไร
เฮ้ยอย่าเลยเอาอีกมึง
ครับผมซิมครับผมครับผม
อา แซ่บครับแซ่บในการครับเนื้อน้องมันครับ หากินยากครับ
นี่เฮียมาคนนึง ครับผมจะได้ก็ ขอบคุณสำหรับการรับชมรายการจากครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับกด Subscribe ครับกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณสำหรับการชมการจากติดตามครับ ไปแล้วครับผม